สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ คลิปนี้ครูจินดามาพาทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชัน หวานมันอร่อย ข้าวเหนียวเรียงเม็ด ใสมันวาวโดยไม่ต้องล้างด้วยสารส้ม เม็ดข้าวเหนียวไม่อืดไม่บานและนุ่มข้ามวัน ไว้รับประทานกันนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งมะม่วงออกเยอะ ทำไว้กินเป็นข้าวเหนียวมะม่วง หรือจะนำไปทำขายก็ได้เลยนะคะ วันนี้ครูนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้ทำข้าวเหนียวมูนได้รวดเร็วทันใจมาฝากด้วยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือการเลือกข้าวเหนียว ครูใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า ห้าร้อย กรัม ทำข้าวเหนียวมูนควรใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เพราะเม็ดของเขาจะเรียวยาวสวยงาม ทำออกมาแล้วข้าวเหนียวจะเรียงเม็ดสวยงาม แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้พันธุ์อื่นแทนได้ แต่ครูแนะนำให้ใช้ข้าวเหนียวเก่านะคะ เพราะเนื้อจะแข็ง มูนง่าย ไม่ค่อยบาน ไม่ค่อยแฉะ เลือกข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เราต้องล้างให้สะอาด ข้าวเหนียวมูนของเราออกมาจะได้เม็ดใสสวยวาว น่ารับประทาน วิธีดูว่าข้าวเหนียวของเราล้างสะอาดหรือยัง คือให้ดูน้ำที่ใช้ล้างข้าวเหนียว ถ้าน้ำใสก็แสดงว่าใช้ได้ ข้าวเหนียวของเราสะอาดแล้ว ครูล้างข้าวเหนียวทั้งหมดหกน้ำ ไม่ได้ใช้สารส้มขัดถูเม็ดข้าวแต่อย่างใด ใครจะล้างมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสะอาดของข้าวเหนียว ก่อนที่เราจะนำมาล้างนะคะ ล้างข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยก็นำมาใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ พอข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำ นำมาใส่ในชามเตรียมไว้เลย ทำน้ำดอกอัญชันโดยใช้น้ำสะอาด แปดร้อย มิลลิลิตร ใส่หม้อแล้วนำมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่ดอกอัญชันลงไป ห้า กรัม ครูใช้ดอกอัญชันแห้ง ใครมีดอกอัญชันสด นำมาใช้ทดแทนกันได้เลย ต้มจนน้ำเดือด สีของดอกอัญชันออกมาผสมน้ำแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟยกลง นำมากรองด้วยกระชอน เอาดอกอัญชันทิ้ง เราจะเอาเฉพาะน้ำอัญชันแบบนี้นะ ครูบีบมะนาวใส่ลงไปนิดนึง เพื่อให้น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสีจากน้ำเงินครามเป็นสีม่วง เสร็จแล้วนำไปแช่ข้าวเหนียวได้เลย ไม่ต้องรอให้เย็นนะ ก่อนใส่น้ำดอกอัญชันลงไปแช่ข้าวเหนียว ให้ใส่น้ำสะอาดลงไป เจ็ดร้อย มิลลิลิตร น้ำอุณหภูมิห้องจะช่วยให้ความร้อนของน้ำดอกอัญชันลดลง นำน้ำดอกอัญชันที่กำลังร้อนมาเทใส่ลงไป เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ไม่ต้องใส่ทั้งหมด เพราะจะเก็บไว้ใส่กะทิตอนมูนข้าวเหนียว เสร็จแล้วให้นำทัพพีมาคนเพื่อให้ข้าวเหนียวโดนน้ำดอกอัญชัน ทั่วถึงกันทุกเม็ด และวางพักไว้ สอง ชั่วโมง เราจะแช่ข้าวเหนียว สอง ชั่วโมงนะคะ แช่ข้าวเหนียวก่อนนำไปนึ่ง ด้วยน้ำอุ่นค่อนไปทางร้อน จะช่วยประหยัดเวลาในการแช่ข้าว เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยหรือเร่งรีบ แต่นึ่งออกมาแล้วข้าวเหนียวนุ่มเหมือนกับที่แช่ข้ามคืนเลยค่ะ ระหว่างที่แช่ข้าวเหนียวพักไว้ มาเตรียมกะทิไว้สำหรับมูนข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ครูใช้กะทิสดคั้นแห้ง สี่ร้อย กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม ใครชอบหวานมากหวานน้อยเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา บวกด้วย หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือประมาณ สี่ กรัม นำทุกอย่างมาผสมรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ทัพพีคนเพื่อให้น้ำตาลทรายและเกลือละลาย จากนั้นนำกะทิไปตั้งไฟ แล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วใช้ทัพพีคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกะทิเริ่มร้อน เดือดที่ขอบหม้อและใสวาว นำน้ำอัญชันที่เตรียมไว้มาใส่ลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้น้ำอัญชันเข้าผสมกับกะทิและร้อนขึ้นมาอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟแล้วนำกะทิมาวางพักไว้ให้เย็น เพื่อเตรียมไว้มูนข้าวเหนียว จากนั้นมาทำกะทิไว้สำหรับรับประทานกับข้าวเหนียวมูนกันต่อเลยนะ สูตรนี้ใช้กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร เกลือ สี่ กรัม แป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนให้แป้งละลายเข้าผสมกับกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็นำไปตั้งไฟ โดยเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วคนต่อ จนกะทิร้อน เดือดปุดๆที่ขอบหม้อ แต่ไม่ต้องให้เดือดพล่าน เดี๋ยวกะทิแตกมันจะไม่น่ารับประทาน คนไปเรื่อยๆ จนแป้งข้าวโพดสุก และกะทิมีความหนืดประมาณนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ ตอนนี้แช่ข้าวเหนียวครบสองชั่วโมงแล้ว พร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วค่ะ ก่อนนำไปนึ่ง นำข้าวเหนียวไปล้างก่อนนะ ครั้งนี้ไม่ต้องล้างหลายน้ำนะคะ เดี๋ยวสีจากดอกอัญชันที่เกาะติดเม็ดข้าวเหนียวจะหลุดลอกออกเยอะ ข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันที่ได้ออกมาสีจะไม่เข้มสวยนะคะ ครูล้างทั้งหมดสองน้ำค่ะ พอล้างข้าวเหนียวเสร็จก็นำมาเทใส่ลงในผ้าขาวบาง จากนั้นก็จัดแจงห่อข้าวเหนียว เพื่อเตรียมนำไปนึ่งกันเลยนะคะ นำน้ำมาใส่หม้อนึ่งโดยใส่ให้ถึงขอบตรงกลางประมาณนี้นะ พอน้ำเริ่มร้อนนำซึ้งมาวาง แล้วนำข้าวเหนียวที่ห่อผ้าขาวบางเตรียมไว้ มาวางลงในซึ้ง แล้วปิดฝานึ่งไว้ ยี่สิบ นาที พอครบ ยี่สิบ นาทีให้เปิดฝาหม้อ แล้วพลิกกลับข้าวเหนียวแบบนี้นะ ข้าวเหนียวของเราจะได้สุกทั่วถึงกัน จากนั้นก็ปิดฝานึ่งไว้อีก ยี่สิบ นาที พอครบ ยี่สิบ นาทีเปิดฝาหม้อดูข้าวเหนียวกันเลยนะ เดี๋ยวครูพลิกกลับขึ้นมาดูก่อน แล้วก็ลองตักขึ้นมาชิมดูนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟแล้วนำข้าวเหนียวมาใส่ชามที่เตรียมไว้ ดูกันชัดๆนะคะ ข้าวเหนียวที่นึ่งออกมาไม่แฉะเลย ที่เป็นแบบนี้เพราะเราใส่น้ำในหม้อนึ่งไม่เยอะเกินไป จำไว้นะคะ ทำข้าวเหนียวมูนอย่านึ่งข้าวเหนียวให้แฉะนะ จากนั้นให้นำกะทิที่เตรียมไว้สำหรับมูนข้าวเหนียวมาเทใส่ลงไปในข้าว ในขณะที่ข้าวเหนียวกำลังร้อนๆแบบนี้นะ ใส่ลงไปแล้วก็ให้ใช้ทัพพีคนให้ข้าวเหนียวโดนกะทิทั่วถึงกันนะคะ คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องคนแรง เดี๋ยวเม็ดข้าวของเราจะหัก ให้เรามูนข้าวเหนียวในขณะที่กำลังร้อนๆและกะทิเย็นเท่ากับอุณหภูมิห้อง ข้าวเหนียวออกมาจะเม็ดใสมันวาวแบบนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อน กะทิไม่ร้อนและมีความมันเข้มข้น มูนออกมาแล้วรับรองได้เลยค่ะว่าเม็ดจะใสมันวาว แล้วไม่อืดไม่แฉะแน่นอนค่ะ คนข้าวเหนียวจนโดนกะทิทั่วถึงกันทุกเม็ด ก็นำมาปิดพักไว้ ยี่สิบ นาทีเพื่อให้กะทิซึมเข้าสู่เม็ดข้าว ข้าวเหนียวมูนของเราออกมาจะได้นุ่มฉ่ำ พอครบ ยี่สิบ นาที เปิดฝาหรือเปิดแผ่นแรป แล้วใช้ทัพพีพลิกกลับด้าน เพื่อให้กะทิซึมเข้าสู่เม็ดข้าวทั่วถึงกัน เสร็จแล้วเกลี่ยให้ข้าวเหนียวเสมอกันแบบนี้นะ จากนั้นก็นำไปปิดด้วยแผ่นแรปหรือฝาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้เราจะพักไว้อีก สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้ว เปิดดูข้าวเหนียวมูนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมูนของเรา เรียงเม็ดใสมันวาว ไม่บานไม่แฉะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ มาจัดจานเตรียมเสิร์ฟพร้อมกับมะม่วง เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะคะ ครูมีมะม่วงน้ำดอกไม้สุกกำลังดีเลยค่ะ ปอกมะม่วงโดยเฉือนเปลือกเข้าไปให้ลึกสักหน่อย ไม่ต้องเสียดาย เพราะถ้าเราเฉือนเปลือกมะม่วงออกทิ้งบางไป ตอนทานไม่หมดเก็บวางไว้ได้ไม่นาน มะม่วงของเราอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำได้นะคะ เสร็จแล้วนำไปจัดวางกับข้าวเหนียวมูนเลยค่ะ นำถั่วทองทอดกรอบมาโรยบนข้าวเหนียวมูนเพื่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ นำกะทิที่เตรียมไว้สำหรับรับประทานกับข้าวเหนียวมูน มาราดลงไปเพื่อเพิ่มความฉ่ำอร่อยให้กับข้าวเหนียวมูนของเรา น่ากินมากๆเลยค่ะ ชิมเลยนะ ตักข้าวเหนียวให้ติดถั่วทองหน่อยๆ แล้วตักรวมกับมะม่วง มาค่ะ ชิมด้วยกัน อืม ข้าวเหนียวมูนนุ่ม หวานมันกำลังดี ทานกับกะทิและมะม่วง แล้วอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ คลิปข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ